เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับพิเศษสุดๆ ผมพามาชมกับ 2 คันนี้เลยนะ เรียกได้ว่าเป็นไอเทม rare หายากเลยนะครับในตอนนี้ 2 คันนี้วันนี้ผมอยู่กับ Honda Civic FK นะครับ ปี 2018 ทั้ง 2 คันเลย และที่สำคัญไมล์น้อยทั้ง 2 คัน ไม่กี่หมื่นโลนะ และที่เรียกได้ว่า rare กว่านั้นก็คือ 2 คันนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษหายากนะครับ Rallye Red นะครับผม 2 คันนี้เดี๋ยวผมพามาชมทีละคันเลยว่าสวยแค่ไหนนะ ราคาผมขอเปิดราคาก่อนเลยดีกว่า รถใหม่ป้ายแดงนะตอนนั้นนะครับ เปิดตัวที่ 1,169,000 บาท วันนี้ผมให้ราคาเดียวทั้ง 2 คัน 929,000 บาทนะครับ ใครมาก่อนเลือกก่อนเลยนะครับ มี 2 คันนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมพามาชมออปชันและดีไซน์ของทั้ง 2 คันนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของตัวนี้นะ FK เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับ 1.5 เทอร์โบกระจังหน้าที่ให้มาเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบ piano black นะครับ พอตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีแดงแล้วเนี่ยบอกเลยว่าดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ สวยงาม กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า ในส่วนของล้อแม็กนะครับ เรามาดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กเนี่ยก็เป็นดีไซน์ two-tone นะครับ มีสีเงินตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็หน้ายางอยู่ที่ 215/80 R17 นะครับ เป็นขอบ 17 นิ้ว ปียางนะครับอยู่ที่ปี 18 นะครับ สัปดาห์ที่ 36 ปี 18 ก็ยางมาพร้อมรถเลยนะครับ พามาดูดีไซน์ภายในกันนะครับ ในส่วนของตัวประตูเนี่ยก็มีปุ่มนะครับ Smart Entry นะครับ ภายในนะครับ ต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ยค่อนข้างจะสะอาดเลยนะ ค่อนข้างจะสะอาดก็คือการใช้งานเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ตัวนี้เบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านข้างนะครับ เป็นคู่หน้าเลย เนี่ยดีไซน์นะครับให้ดูภายในความสวยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ โอเค มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ เช่นกันเบาะด้านหลังนะครับ ก็ เป็นเบาะหนังสีดำ ก็สวยเลยนะครับ พอตัดกับตัวรถที่เป็นสีแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ด้านหลังนะครับ สำหรับ เนี่ย FK เนี่ยก็เป็นตัวเรียกได้ว่าแฮชแบ็กนะครับ เป็น 5 ประตูนี่เลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าใหม่มากนะ เนี่ยพลาสติกตรงแบบตรงเบาะเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ยางอะไหล่เนี่ยก็มีให้ครบนะครับเนี่ย ยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ ไม่เคยใช้งาน แล้วก็คันนี้เนี่ยมีถาดรองให้ด้วยนะครับ ถาดรองให้ด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปชมเลขไมล์คันนี้นี่ด้านหลังนะครับ VTEC Turbo นะ มันจะมีตัว RS กับตัว 1.5 Turbo ธรรมดา ตัวนี้เป็น VTEC Turbo นะครับ ไม่ใช่ตัว RS ไฟท้ายดีไซน์ตัว C นะครับ หรือบางคนก็เรียกดีไซน์ก้ามปูนะ ก้ามปูแล้วแต่คนชอบ ตรงสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำ ดำเงาเหมือนกับกระจังหน้า ดูสปอร์ตมากเลยนะ ตรงนี้ก็มี shark fin กับสปอยเลอร์ด้านบน มาชมเลขไมล์กันครับสำหรับคันนี้ กุญแจนะครับผม กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ปุ่มเนี่ย push start มาชมเลขไมล์คันนี้กันครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 57,174 กิโลเมตรเท่านั้นนะ รถปี 2018 นะครับ ก็ผ่านมา 4 ปีแล้ว ไมล์ 57,000 เนี่ยถือว่าไม่เยอะเลยนะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังมี multifunction paddle shift มีให้พร้อมเลย และเครื่องยนต์เนี่ยก็ให้มาถือว่าแรงเลยนะ เครื่อง 1.5 เทอร์โบเนี่ย จอตรงกลางนะครับ เนี่ยก็เป็นจอ touch screen มีกล้องถอยหลังให้ มีกล้องถอยหลังมุมต่างๆให้นะครับ ก็โอเคเลย ออปชั่นจะไม่ได้พูดเยอะนะ จะเน้นที่ตัวรถมากกว่า เพราะว่ามี 2 คันนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปชมอีกคันหนึ่งเลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ คันนี้ปี 18 เหมือนกันนะครับ ในส่วนของยางเนี่ย ยางก็เป็นยางติดรถมาเหมือนกันปี 18 เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมสภาพภายในกันก่อน นะ ว่าให้ดูเปรียบเทียบกันว่า 2 คันเนี่ย ภายในคันไหนสวยกว่ากันนะครับ แล้วก็เลขไมล์เนี่ย คันไหนไมล์น้อยกว่ากัน แต่ที่สำคัญผมขายราคาเดียว 929,000 บาท นี่นะครับอีกคันเนี่ย นี่ภายในนะครับ อันนี้คือสภาพเบาะภายในของอีกคันหนึ่งนะครับมาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับมาดูเลขไมล์กัน คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 33,553 กิโลเมตรนะครับ คันนี้เนี่ยไมล์น้อยกว่าคันนั้นประมาณ 20,000 โลนะเพราะฉะนั้นคันนี้ไมล์จะน้อยกว่าสภาพนะครับก็พอๆกันแหละเพราะว่าใช้งานไม่เยอะมากนะครับพวงมาลัยเหมือนกันหมดทุกอย่างออปชั่นเหมือนกันเดะนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลัง เอาเป็นว่ารถ2คันเนี่ย สีเดียวกันปีเดียวกันเลขไมล์ต่างกันไม่เยอะมากแต่ว่าใครมาก่อนเลือกก่อนนะครับ คันนี้ในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะครับไม่มีถาดรองเหมือนกับคันนั้นนะไม่มีถาดรองเหมือนกับคันนั้นเพราะฉะนั้นคันนี้จะไม่ได้ถาดรองนะอันนี้คือจุดที่แตกต่าง ตัวรถ ให้ดูคร่าวๆความสวยนะครับก็พอๆกันเลยรถปี 18 นะไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วสีต่างๆเนี่ยก็สวย นะครับ ราคาผมได้แจ้งไปแล้วนะ 929,000 บาท 929,000 บาทใครที่สนใจนะครับ มาก่อนเลือกก่อนจองก่อน ราคานี้เนี่ยประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงไปประมาณ 240,000 บาทเลยทีเดียว 240,000 บาท จริงๆมันก็ไม่ใช่เยอะนะเพราะว่าบางคัน 300,000 400,000 ก็มีแต่ที่สำคัญคือคันนี้สีนี้รุ่นนี้ หายากนะครับ มีน้อยนะครับที่อื่นมีน้อยที่ไหนไม่มีแต่ที่นี่มี2คันมาก่อนเลือกก่อน 929,000 บาทใครนะครับที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 063-693-0000 หรือ Line ID myboy053 นะครับหรืออยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะว่ารถตัวจริงสวยแค่ไหนนะครับเชิญมาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ